คลิปนี้กับ Namploy's Diary พลอยจะพาไปดูมหาลัยที่พลอยเคยเรียนมาตลอด 1 ปี นั่นก็คือ University of Birmingham นั่นเอง จะบอกว่าคิดถึงมหาลัยมากๆ แล้วก็เป็นโอกาสดีที่จะได้พาทุกคนไปดูทั่วมหาลัยเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตึกเรียน ห้องสมุด ฟิตเนสต่างๆ การใช้ชีวิตใดๆที่นี่ จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลย
โอเค เรามาเริ่มกันจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นหอเก่าของพลอยเอง
อันนี้คือห้องจริงๆตอนที่พลอยอยู่เลยนะ พลอยอยู่ของ Unite Student ตรงมหาลัยเลย ใครจะอยากอยู่ในเมืองก็ได้ แล้วก็นั่งรถบัสหรือขี่จักรยานมาก็ไม่ไกล แถมตอนนี้มีเลนจักรยานตรงมาถึงมอแล้วสะดวกสุดๆ ใครสนใจหอนี้ก็กดลิงก์ที่ description ลองเข้าไปดู แต่จะบอกว่าต้องจองล่วงหน้านานๆ เพราะว่ามันเต็มเร็วค่ะ
ข้ามถนนแล้วก็คือเจอเลย แล้วก็เดินไปอีกนิดก็จะเป็น Business School แล้ว ซึ่งเป็นที่ที่พลอยไปเรียนประจำเดี๋ยวเราเดินไปด้วยกัน
นอกจากจะมีฟิตเนสมหาลัยแล้ว แถวๆนี้เนี่ยก็จะมีร้านกาแฟ มีธนาคาร มีโรงเรียนเด็กผู้ชายล้วน ตอนเปิดเทอมคนก็จะเดินไปโรงเรียนเดินมามหาลัยกันเยอะ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
ปิดค่ะ วันนี้วันเสาร์ นี่คือ Business School นะคะ ก็คือเป็นตึกที่พลอยมาเรียนประจำเลย แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบห้องเรียนเล็กๆคลาสแบบไม่กี่คนนะคะ แต่ว่าถ้าเราไปรวมกับ major อื่นแบบเป็นร้อยคนเงี้ย ก็จะไปเรียนตรงอื่น ก็จะต้องเดินเข้าไปในมหาลัย แค่ข้ามไปนิดเดียวตรงนี้ เห็นตรงหอนาฬิกาไหมทุกคน อันนั้นก็คือตรงใจกลางของมหาลัย เราจะเดินไปแถวๆนั้นกันค่ะ
ตอนเรียนพลอยมาเรียน Pre-sessional course ก่อนด้วย ใครที่อยากมาปรับตัวก่อนก็สามารถมาเรียน แล้วก็มาเจอเพื่อนๆก่อนได้ แต่เท่าที่เห็นก็จะมีแต่ชาวหัวดำชาวเอเชียอย่างเราทั้งนั้น จาก Business School เดินไปหอนาฬิกาโอโจเนี่ยก็จะผ่านตึกของคณะอื่นๆหลายคณะ ส่วนใหญ่ก็จะเรียนกันแถวๆนี้นะ มีแค่นักเรียนพวกหมอพยาบาลที่จะต้องไปเรียนอีกโซนหนึ่ง จากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพอถ่ายรูปเสร็จก็จะเลี้ยวขวาไปอีกตึกหนึ่งก่อน ซึ่งเป็นตึกที่คนมาเรียน Business ก็น่าจะได้มาเรียนที่ตึกนี้เหมือนกัน ตึกนี้นะคะก็จะเป็นตึกที่เด็ก MBA มาเรียนเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าพลอยก็มีมาที่นี่บ้างนะ แล้วก็สามารถเข้ามาใช้ Facility ข้างในได้ ก็จะมีโต๊ะนั่งทำงานอะไรเงี้ย มีคาเฟ่ มีขนมนิดหน่อย ตึกนี้นี่ตอนที่พลอยอยู่เมื่อ 2 ปีที่แล้วยังไม่มีเลยนะคะ เขาก่อสร้างเร็วมาก แล้วก็เห็นมีตรงนู้นอีก คือมีการแบบปรับปรุงพัฒนาตลอดเลย ดีนะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราเดินไปห้องสมุดกัน เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ย ตอนพักเที่ยงพลอยจะส่วนมากทำอาหารมากินเอง <laughs> Hello <laughs> แล้วก็คือถ้าไม่ให้ทำอาหารกินเองซึ่งน้อยมากๆนะคะ ส่วนมากจะทำกินเองเพราะว่าถูกปากมากกว่า ไม่อย่างนั้นก็จะมากินที่โรงอาหารของมหาลัย เดี๋ยวจะพาไปดูคร่าวๆ แต่ว่าวันนี้มันคงไม่เปิด เพราะว่าช่วงนี้คือเป็นช่วงสิงหายังไม่มีนักเรียนมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพาไปดู ที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่พลอยมาหมกตัวบ่อยที่สุด เพราะว่าเวลามาทำงานมาอ่านหนังสือมาเตรียมสอบก็คือมาที่นี่นะคะ ก็จะสะดวกมาก เพราะมันกว้างแล้วก็มีสเปซให้มานั่งอ่านเงียบๆคนเดียว หรือว่าจะมาประชุมงานกับเพื่อน มาอ่านหนังสือเตรียมสอบมาถ่ายเอกสารปริ้นงานก็ที่นี่ที่เดียวจบเลย นี่นะคะจะเป็น Campus Coffee แต่ว่าเสียดายวันนี้มันปิดเนาะ เนี่ย มันจะเปิดตามนี้ แต่ว่าข้างในอ่ะก็คือไปได้อยู่ ข้างในเนี่ยเขาก็จะขายอาหารกันตรงอย่างนี้ แล้วก็มานั่งทานกันตรงนี้นะคะ เดินออกมาจากห้องสมุดนะคะ มาทางโอโจเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสนามหญ้า ช่วงซัมเมอร์เนี่ยจะมีคนมาแบบนั่งกินอาหารกันเต็มเลย ทุกคนแบบนั่งบนพื้นหญ้าเลยนะ ได้บรรยากาศแบบฝรั่งสุดๆไปเลย
สวยมากเลยคน
ติดกับห้องสมุดจะเป็น University Center ซึ่งเป็นที่ที่มีอาหารขายหลายแบบ มีซุปเปอร์ ขายขนม ขายของใช้ต่างๆ มีร้านตัดผม มีร้านทำเล็บต่างๆ ที่สำหรับนักเรียนโดยเฉพาะ แซนด์วิช1 มีน้ำดื่ม1 แล้วก็ขนม1 อันเนี้ย 4.49 มีหลายรสชาติเลย เนี่ยทุกคนจริงๆมันจะเป็นร้านอาหารตรงนี้หมดเลยนะ ถ้าช่วงเปิดเทอมอะแล้วก็จะเป็นที่นั่งกิน ฝั่งนี้ก็จะมีแบบร้านทำผม ร้านไปรษณีย์อะไรพวกเนี้ยค่ะ อยู่ในมหาลัยหมดเลย
นี่คือเป็นใจกลางของมหาลัยนะคะ เนี่ยจะมีตึกที่ชื่อว่า Aston Webb นะคะ เป็นตึกใหญ่ตรงเนี้ยเขาจะเอาไว้รับปริญญากันด้วย แต่ว่าพลอยก็เคยมาเรียนตรงนี้นะ ข้างล่างตรงเนี้ยเนี่ยเคยมีวิชาหนึ่งเป็นวิชา PR มาเรียนที่นี่แล้วก็ประทับใจมากเพราะว่าตอนนั้นนะเราต้องทำเหมือนเป็น PR ของบริษัท แล้วก็มาให้สัมภาษณ์ เขาจะมีฉากเหมือนเป็นสตูดิโอเลยมีนักข่าวมาถาม แล้วเราก็เป็น PR ของบริษัทมาคุยอะไรเงี้ย รู้สึกว่า เออ เจ๋งดีนะอะไรอย่างนี้ แถวๆเนี้ยก็จะเป็นแบบที่ที่คนชอบมาถ่ายรูปมากในช่วงรับปริญญา เพราะมันสวยงามมากเลยทุกคน
ตรงนี้ในช่วงเปิดเทอมก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ เป็นร้านกาแฟ มีขนมอยู่ข้างในนี้เลย แต่ว่าวันนี้ปิด เราก็จะไปกันต่อ ตึ๊บตึ๊บช่วงพอเรียนเสร็จเนี่ยพลอยก็จะกลับไปที่หอก่อน แล้วก็เตรียมตัวไปฟิตเนส ถ้าวันไหนที่ไม่เหนื่อยมาก <laughs> แล้วก็จะไปออกกำลังกายหรือไม่ก็ออกมาเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าฟิตเนสของที่มหาลัยเนี่ยเป็นยังไง จะบอกว่าฟิตเนสที่เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะ คือมันอลังมันดีมาก เครื่องเล่นเยอะมาก แล้วก็มีกีฬาหลากหลายรูปแบบ ทั้งฟิตเนสทั่วไปที่เรามาออกกำลังกายทั่วๆไป มีทั้งสระว่ายน้ำ มีสนามแบด มีปีนผา การที่จะเข้าได้เนี่ยเราก็ต้องสมัครสมาชิกนะคะ ซึ่งรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวพลอยทิ้งลิงก์ไว้ให้นะอ๋อ แต่ถ้าเป็นพวกสนามแบด สนามกีฬาต่างๆเนี่ย เราสามารถเข้าเป็นรายครั้งได้นะคะ ลองเข้าไปดูรายละเอียดอีกทีเนาะ เผื่อมันมีเปลี่ยนแปลงอะไร นี่ ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็เราสามารถมานั่งร้านคอสตานะคะ มานั่งทำงานอ่านหนังสือตรงนี้ก็ได้ด้วย ดีนะ แจ๋วเลยทุกคน
เนี่ยทุกคนเราสามารถมาวิ่งได้ที่เส้นนี้นะคะเนี่ยค่ะ ตัวอย่าง <laughs> เราก็จะวิ่งถ้าวันไหนที่แบบวันอากาศดีๆ ฝนไม่ตกก็จะมาวิ่งรอบมหาลัยทุกคน มันแบบชิลมาก แล้วก็มหาลัยมันสวยก็มีบรรยากาศดี <laughs> มีนักวิ่งหนึ่งท่านนะคะวันนี้ เดินเรื่อยๆนะคะ จากตรงสนามฟุตบอลอะไรพวกนี้มาตรงนี้ก็จะเป็นอีกประตูหนึ่งทางออก ก็จะมีหอพักที่ติดกันเลยตรงเนี้ย จริงๆติดกับมหาลัยคือมีหอพักหลายโซนมากเลยนะ ฝั่งนู้นก็เป็นหอพักเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เป็นหอพัก พลอยเคยมาอยู่ช่วงหนึ่งด้วยตอนหลังที่หมดสัญญาจากหอเก่าที่พาไปดูเมื่อตอนต้นคลิป ตรงนี้นะคะเป็นย่านเซนต์วีโอเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดู มันจะมีพวกร้านเอเชีย มีซูเปอร์ต่างๆ มีร้านชานมไข่มุกด้วย Oakbrook Park
So it's like 10.
ตรงนี้นะคะ ตอนเวลาเปิดเทอมคนก็จะเดินกันขวักไขว่เลยทุกคน เพราะว่าทุกคนจะต้องมาหาอะไรกินนะคะ แล้วแถวนี้มันก็เป็นหอพักด้วย เฮ้ย มีคาเฟ่เปิดใหม่ด้วยอ่ะ น่ารักดีนะ ตรงนี้แหละเป็นตรงที่พลอยเดินไปมาบ่อยมาก เพราะว่าตรงไปตรงนู้นก็จะเป็นหอเก่าแหละ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกซูเปอร์ แล้วก็มีซูเปอร์เอเชียด้วยค่ะ ก็จะเดินมาซื้อของตรงนี้ประจำเลย เดี๋ยวเข้าไปในนี้ โอ้ my god ชุดทำไส้อั่ว มีซอสไทย
บรรยากาศรอบมหาลัยก็จะเป็นประมาณนี้ มีซุปเปอร์ มีร้านอาหาร โดยเฉพาะอาหารเอเชีย มีเยอะแน่นอน โอเค คลิปรีวิวมหาลัยBirminghamของพลอยก็คงจบที่ตรงนี้ ใครมีคำถามอะไร คอมเมนต์ไว้ หรือว่าอยากจะ direct IG ส่วนตัวพลอยมาก็ได้ แล้วใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนไปรีวิวมหาลัยไหนอีก คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย